ครับ สวัสดีครับผม ตีสามพี่น้องตีสองสามสิบตีสามอะประมาณนั้น เพิ่งปั่นงานตอกแล้วครับเป็นงานตอกของน้าวิโรจน์ เอ่อยโสธรครับ แล้วก็ มันนี่มาสองคู มานามามาเทศสองคูของน้าวิโรจน์กับน้าอดุล น้าอดุล อาจจะ พระนครศรีอยุธยาหรือเปล่าครับน้าอดุลเนี่ย ก็ ครูของน้าอดุลอยู่กับผมครับคนนี้ เดี๋ยวเปิดแฟลชจังเลย ครับ นี่ของน้าอดุลครับ ส่วนของพี่วิโรจน์ อยู่กับเบาอุ่มครับมันนี้มาสองคนกับเบาอุ่ม ก็ หมายก็คือเก่า ผมบ่มั่นใจหมายครับ ป้าหยาคนพี่น้อง ก็ มื่อนี้ขออนุญาตเลยนะครับเจ้าของตอก เพราะว่ามันจะตีสามแล้วครับ ผมต้องขอปิดแฟลชถ่ายก่อนครับ ให้มันได้ตัวได้เจิมตอกก่อนเดี๋ยวค่อยจะเปิดแฟลชถ่าย ทั้งของเบาอุ่มนำ มาเดี๋ยวครับลุยกันครับผม มาแล้วครับ แต้มแรกไวมากพี่น้อง เมื่อกี้ เดี๋ยวขอดูตัวกันนะ มึงตัวหนูกันพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องบกคือเว้ย ถือขาหนาเว้ย โอ้ โอเคครับนี่ครับตัวหนู ยิ่งถือมือพอดีพี่น้อง ข้าวสิตายครับ ก็กับครูของผมเป็นเอ่อเป็น เป็นตอกของเอ่อ น้าอดุลครับ ส่วนครูของบาอุ่มเป็นของน้าวิโรจน์เอ่อยโสธรครับ โอเคเดี๋ยวนะ ตึกเอ็นคานาวนารุตครับ เดี๋ยวขอจัดการครับ ได้มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกครับ เอ่อตอนที่ เริ่มเริ่มคลิปที่แรกอะยืนอยู่หมองนี้พี่น้องพอยืนอยู่หมองนี้ปุ๊บก็เลยกดตัดไปแล้วก็สั้นอยู่หมองนี้ โอ้โห ผมไม่อยากจะว่าว่าผมยืนอยู่จังหวะเหมาะมาก ผม ผมเคาะแค่นี้แหละ โอ้โห ควกเลย ข่อยนึกว่าแต่มันจะควกหนี ก็ที่แรกว่าจะบ่ เปิดแฟลชก็เลยลองเปิดแฟลชเบิ่งเห็นมันขวกไก่ มาอีดีไปพี่น้อง มาแต้มแรก ถือว่าเจิมนะครับอุ่นใจนะครับมืออื่นจัดส่งให้ของน้าอดุล ไป พระนครศรีอยุธยามั้ง ก็ เมื่อกี้ซันเข้ามาแล้ว แนบปืนใส่แล้ว เหลียวเบิ่งปืนตัวเองลืม เหมือนเดิมเลยลืมลดเอ้ยลืมปลดเสพก็เลยเอามือปลดเสพ มันขยับหนีไปนิดนึง แต่ก็สั่นเข้ามาอยู่แต่ก็ ไม่ได้เข้ามาใกล้เท่าเท่าที่เดียวถือว่าใกล้นั่นแหละแต่หมายถึงว่าเห็นตัวบ่ชัด ก็ตามมันเถอะ เอาเป็นว่าเอาแค่เจิมกับพ่อพี่น้องหนูถ่ายได้ดูหรอก เดี๋ยวเจิมให้น้าอดุลก่อนว่ามีเลือดเลยครับ ยิ่งสมมติถือ ยิ่ง ยิ่งเดินขาหน้าเขาเอ็นขาพอดี เจิมให้น้าอดุลครับผม เด้อ โอเค เจิมเพราะเป็นพิธีครับนี่ แก้วพี่น้องคุณนี่สั้นนิ่มๆเลย ได้ติว ไปลุ้นตัวไปตัวต่อไปกันครับ แต้มที่สองพี่น้อง แต้มที่สองของตอกนะอดุลครับ ว้า มาแบบนี้ บ่ได้กินนกโต กับบานลาวอย่างเดียวครับแต่มาแบบนี้ ขึ้นมาตั้งหยาเลยพี่น้อง ขึ้นมาตั้งหยาเลยเนาะ แก้ว อุ้ม มาอุ้มมาแล้วพี่น้อง แต้มที่สองมาแล้ว คือสั่นนิ่มดีแต่ว่า เขาบ่หำ
ไม่ครับไม่ขยับเลยพี่ ได้กี่ตัวพี่
สองตัวแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตอกเอาตอกพี่อดุลไปเอาตอกพี่วิรัตให้พี่
อุ้ยหนูหนูมันอีก สองตัวแล้ววะ
สองตัวแล้ว จำได้
ผมขอทิ้ง
เออไป หนูมีนะอุ้มหนูมีนะ มุมนั่นแหละมุมนั่นแหละ ถ้าจะสั่นเนอะถ้าสั่นเอาตอกเอาตอกพี่นี่ไป มันเสียหมาย ตอกนั้นคู่นั้นเทสแล้ว ถ้าจะเข้าเหลี่ยมนั้นเอาเอาตอกคู่นี้ไปเทสเลย มีหนูมีหนู โอเคเดี๋ยวให้บ่าวอุ้มเทสของ ตอกนา วิโรจน์ไปครับ
ตัวนี้พี่พัน
พี่สั่นแค่ตรงนี้ ขยับไปอีกนิดนึงก็ได้เข้าไปเหลี่ยมเดิมอะ ลกไหมล่ะ โอเคครับผมรอรุ่นแต้มนาครับ ไปพี่น้อง บ่าวอุ้มเอาจนได้ครับ ต่อของนาวิโรจน์ยโสธร เห็นมันวนอยู่นี่โดนนะผมบ่าวอุ้มเนี่ย เออ บ่ได้ขึ้นยางได้พี่น้องเพราะผมบ่ได้ถอดกล่องออกครับ เห็นพี่วนเห็นอยู่นานแล้วดูดูดูหนูที่ว่าหนูติดดีหรือเปล่า
กัดกัดกัดหลายรอบผมเปลี่ยนมาสามจุดแล้วกัดทุกจุดเลยก็เลยเราขยับมาให้ไฟฝั่งนี้มันสาดมามันจะไม่เห็นตัวเรามัน
โอ้ ยกตัวหนูมาดูหน่อยสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องด้วยครับเดี๋ยวผมถอดกล่องก่อนจะได้เบิ่งกันชัดๆ
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับ
มันตัวเดียวกันไหมที่ที่ตื้ออยู่
นี่แหละกัดผมเปลี่ยนมาสามจุดแล้วฮะกัดสู้ที่แรกผมมาเยื้องไฟทีนี้ผมเลยหันหลังให้ไฟ มันจะได้ไม่เห็นเรา
อ่า
มันมีไฟลายทางอยู่ครับผม
อืม จับเบาๆมันกัดมือนะ โอ้พี่น้องตัวใหญ่เลยครับ
ก็เกือบเกือบโลแล้วน่าจะเกือบโลพี่วุฒิ
อืมโอ้ใหญ่อยู่พี่น้องอย่าไปเอาไปใกล้อย่าเอาไปใกล้ตอกมันจะกัดตอกลูกค้าเอาออกมา
ครับผม
เออ
ถือว่าใหญ่เลย
ใหญ่อยู่พี่น้องโอ้แต่มีใหญ่เลยพี่น้อง อืม สุดยอด ถือว่าเจิมนะครับถึงบ่ได้คลิปก็ถือว่าเจิมให้นาวิโรจน์
ครับ
แล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเหมาะหัวจักหน่อยนึงอย่าเอาไปใกล้อย่าเอาใกล้ตอกนะ
ครับครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยตีมันตายก่อนไหมเนี่ย
ครับอ่ะปลาปลาเดี๋ยวปลาอ่ะ
อย่าตัวท้าดุนนะพี่น้องอันตรายเลยนี่ครับโดนกัดมานี่ไปฉีดยาโรงพยาบาลอีกดิ โอเคนะบิดบิดดึงดึงกระดูก มันยังไม่ตายหรอกดึงกระดูกอีกทีหนึ่ง จับมือจับดีๆมือจับดึงดีๆมันมันมึนละมันมึนละ โอเค เรียบร้อยพี่น้อง แหม่บ่าวอุ้มเจิมให้จนได้ เห็นมันนั่งยอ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 ยองยอยองยอ เอาตอกไม้พี่หน่อย
ครับผม
โอเคพี่น้องอันนี้ก็ ตอกของนาวิโรจน์ครับใต้ใต้ติ้วกันนะพี่น้อง ก็ นี่ครับ ใต้ติ้วของนาวิโรจน์ก็จะ
โอ้ใหญ่
แถบ แถบข้างบนก็จะเป็นสีเหลืองครับ ประมาณนี้ครับดีเทล โอเค นาวิโรจน์ครับบ่ต้องเจิมหรอกเนาะครับเพราะว่า มันฉีดเปอะเลอะเทอะไปซื่อๆผมว่านะเอาแค่เอาแค่คลิปวิดีโอก็พอละ
อืม
น้ำหมอกมันหนานำพี่น้องโอ้ตัวว่าอุ่มใหญ่แห้ง อาจจะมีดันโลอยู่พี่น้องตัวนี้ โอเคถือว่าเจิมครบแล้วครับคราวนี้ก็ค่อยโล่งใจนะคราวนี้ค่อยจะหาหนูกัน แบบเพื่อนๆนะพี่น้อง ของนาวิโรจน์ก็ บ่ได้คลิปเนื้ออายเนาะว่าเป็นหยังครับก็ถือว่าเจิมให้ เพราะว่านาวิโรจน์ก็เป็นคนเฮ็ดตอกคือกัน ก็สั่งตอกบาวุธไปเพื่อที่จะเออเก็บไว้เป็นที่ระลึก ก็ มีไว้ ติดบ้านติดครัวติดเรือน <laughs> ครัวเรือนละ ละครูกับพ่อเด้อพี่น้องครับอย่าเอาลาย ว่าแม่นเล่นกันครัวเรือนละสี่หาครูบ่ไหวได้สร้างตอก ให้ผู้อื่นเขาได้นะเนี่ย ยี่สร้างตอกยิงบ่ค่อยมีเวลาครับไปพี่น้องรุ่นกันเต็มหนายครับเต็มนี้ก็ ของตอกนาวิโรจน์ก็ถือว่า บิ๊กไซเลยครับดันโล ตัวนี้ มาอุ่นเจิมให้ครับ โอเค ปิดแฟลชได้ไหมเนี่ย ไปพี่น้อง ค่ำคืนนี้คือสิ พอสำนีนะครับ เพราะว่าตีสามน่าจะประมาณตีสามครึ่ง จะตีสี่แล้วครับ ออกมาดึก นั่ง เก็บรายละเอียดต่อของหน้าวิโรจน์อยู่ ก็ตามจริงก็กำหนดส่งก็วันศุกร์นั่นแหละ ก็คือมือนี้ เออคือเมื่อวานนะไม่มือนี้ แต่งานมันยังไม่ทัน แล้วดีครับ ก็เลย จำเป็นต้อง ผัดมาส่งวันเสาร์นี่ ก็เลยถือโอกาสเอาตอกมาเทศนำ ก็ได้มาสามแต้มก็ตอกของนาอดุล สองโตครับ แล้วก็ ตอกของนาวิโรจน์ ยโสธรตัวหนึ่ง คลิปนี้ก็ที่ ก็สำเนีครับเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันพี่น้อง เพราะว่าบ่มีไม้สิไปแล้วครับแล้วก็ดึกหลายแล้วง่วงนอน ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหนูอยู่รถกัน นี่ครับนี่ผลงานหนูอุ้มเอาขวดน้ำออกมา โอเคครับผลงานหนูสามตัวพี่น้อง อุ้มไปจับกบมาได้กบหน่อยมาตัวหนึงสามตัว ตัวใหญ่นี่เป็นตอกของนาอดุลเออแมนเป็นตอกของนาวิโรจน์ ส่วนในสองตัวสองตัวนี้เป็นตอกของนาอดุล ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องมันนี่ บ่แห้วแล้วก็ถือว่าเทศผ่านไวอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปถึงจุดพอดี ก็ ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องครับก็คำขึ้นนี่ เพราะว่าบ่ไหวแหละว่าอุ่มกับมืออื่นยังมีธุระไปต่อ ก็ได้เห็นหน้าเห็นหนวดแล้วพี่น้องนะเอาลาไปสำนีครับผมสวัสดีครับ
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love.